นาสซอ บาฮามาส กันยายน คริสต์ศักราช 1715
Go on, Captain Queernabs. Tell me I'm under arrest.
เอาเลย กัปตันเคแนบ
Tell me!
บอกมาสิว่าข้าถูกจับแล้วนะ บอกมา
Them your breads.
นมเพื่อนเจ้ากันเห รอ
Fly away, boyo, back to your master!
ไปเลยไอ้หนู กลับไปหานายของเจ้าซะ
Aye. We was privateers together before the wars ended.
ใช่
I'll see you ashore.
เราไปโจรสลัดหลวงด้วยกัน ก่อนที่สงครามจะจบลงข้าจะพาเจ้าขึ้นฝั่ง
君が描いた未来の世界はいつかの空に導かれて、どんな夢。
By God, you're a sight for salty eyes. Come you in and have a drink.
พระเจ้าไม่คิดเลยว่าเจอเจ้าได้ที่นี่ เข้ามาเดินสิ
Morning, all.
สวัสดีทุกคน
Ahoy, Kenway. Who's this?
สวัสดีเคนเวย์ นี่ใครเหรอ
Adewale, the Jackdaw's quartermaster.
อาดูอาเล ต้นหนเรือของแจ็คดอ
Jackdaw.
แจ็คดอเหรอ
You named your brig after a poxy bird.
เจ้าตั้งชื่อบิกเจ้าตามชื่อนกโสโครกนั่นน่ะนะ
Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd.
แอเดีย คนพวกนี้เป็นสหายที่ดีของเราทั้งนั้น เอ็ดแทส เบนฮอริโก เจมส์คิส
You let him carry a pistol, do you?
เจ้าไม่ได้ปล่อยให้เขาพกปืนใช่ไหม เนี่ย
Peace, Ben. Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship.
ใจเย็นนะเบน แอดเดีย ช่วยชีวิตข้าไว้นะ และในตอนนี้เรากำลังหาลูกเรือมาเพิ่มในส่วนที่เหลือ
Well, there's scores of capable men about. But use caution. A shipload of the king's sailors showed up a fortnight back,
ก็คนไม่มี ฝีมืออยู่เหมือนกันแหละแต่ระวังด้วย
causing trouble and letting hell the own place.
ไม่งั้นกะลาสีของกษัตริย์ได้แห่มาที่นี่กันเต็มลำเรือในครึ่งเดือนแน่ เอาแต่สร้างปัญหาแล้วก็กวางไปมา เหมือนเป็นเจ้าของที่นี่
Right. I'll see who I can muster.
ข้าจะดูว่ารวบรวมใครได้บ้าง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหลอดเหมือนขีดของสมาชิกรูปเรือเราอะครับ ว่าเรามีสมาชิกเท่าไหร่ ขาดเยอะเท่าไหร่ ก็คือจำนวนนั้น ถ้าเราได้สมาชิกเพิ่มก็เพิ่ม ถ้าเราเสียสมาชิกมันก็ลดก็แค่นั้น เอาล่ะ ไปหา ลูกเรือกันดีกว่า Optional Objective มันบอกว่าให้เราแย่งดาบจากทหารแล้วก็ฆ่าทิ้ง3 คน
Send any men you find to the Jackdaw. I'll put them to work.
เจอใครก็ส่งมาที่แจ็คดอได้เลย ข้าจะจัดการให้พวกเขาเอง
Cheers, Addy.
ขอบใจแอนเดีย เอาละเอาที่ใกล้ๆแล้วกันใกล้ๆบาร์แห่งนี้ หลังบาร์ไปเลยดีกว่า ก็ชอบเพลงนี้เลยว่ะ เพลงโจรสลัดสมัยก่อน เจอเหยื่อแล้ว ผมใช้วิธีคิดเหมือนกับเชอร์ล็อกโฮมดีกว่า คิดก่อนทำครับ ถ้าคุณเคยดูคุณก็รู้เดี๋ยวก็รู้เอง ขั้นตอนแรก เอา ใบมีดลับของ assassin แทงหลัง แล้วก็ ลากมันออกมาจาก ระเบียง ขั้นตอนที่2ช่วยเหลือตัวประกัน จบ ง่ายไปไหม ขั้นตอนที่1วิ่งเข้าจุดโจม ใช้ใบมีดลับ แทงทอยทั้งสองคนในการโจมตีแค่ครั้งเดียว ขั้นตอนที่2ช่วยเหลือตัวประกัน 3หาเรื่องคนเล่นดีกว่า เฮ้ย นั่นไม่ใช่ใช้สมองแล้วเว้ย ไอ้นี่มันไม่คิดอะไรด้วยซ้ำไปหาเรื่องคนอื่นเขาเฮ้ยไม่ได้หาเรื่อง ภารกิจมันก็บอกไงว่า ให้แย่งดาบของ ทหารแล้วก็ฆ่าทิ้งซะ3 คนหรือหรอ เอา ใครจะเป็นรายต่อไป ตั้งการ์ด แย่งมีด สวน ฟัน ตั้งการ์ด ดึง ตั้งการ์ด สวน ฟันแม่ง นี่มันไส้มันไส้ ตั้งการ์ด สวน หักแม่ง ตั้งการ์ด แย่งดาบ ถีบ ฟัน ฟันซ้ำอีก ฟันจนกว่าจะตายอ่ะ ตั้งการ์ด ลาก ดึง เฮ้ยกูกลัวแล้ว ตั้งการ์ดแย่งอาวุธ สวน ถีบฟันนี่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 คอมโบสูง เกลกูสูงเว้ยปึ๊บ ถีบเป็นข้ามเป็นท่าไปตายสุดท้าย ลองนับดูดิว่ากูทำกับมึงกี่ครั้งแล้ว สถิติใหม่โว้ย อ้าวกูดาบใครมาวะอ้าวกูทิ้งให้ ขอบคุณที่ยืมเว้ย ไว้เล่นกันใหม่นะบาย ก่อนอื่น รอบฆ่าไอ้ทหารที่อยู่บน ป้อม มึงต้องล้อมมึงไม่ต้องล้อมมานี่เลย ตายซะ ไอ้ไม่กูกับซวย ต่อไปทหารที่อยู่บน ป้อม เฮ้ยเกือบซวยเกือบวิ่งไม่ทัน ปีนขึ้นไปหาทหารที่ถือปืนกระบอกยาวนี่ แล้วก็ ลากมันมา แล้วขึ้นไปที่ตำแหน่งมัน เพื่อจะโดดฆ่าไอ้หมอนี่ โดดไม่ถึง อ้าวโดดผิดไอ้เชี่ย ต้องฆ่าเดียวก่อนที่มันหัน สึกฆ่าก็มีเสียงไอ้พวกนี้รู้ตัวเวกระสุนมา ปึ้งเข้าให้หนึ่ง นัด จังๆเลย ตั้งการ์ด ต่อยสักหมัก ตั้งการ์ดแย่งอาวุธ ตั้งการ์ดพัก ตั้งการ์ด ฟัน ตั้งการ์ดดัน แทงแทง ช่วยตัวประกัน แล้วก็เพ่น แล้วก็ตีว่าตีเนียนๆว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ สมแอสซิน
Captain Kenway, come fast! There's soldiers have kept a man in irons. They mean to hang him.
กัปตันเคนเวย์มาเร็วเถอะค่ะ พวกมันกำลังจะแขวนคออยู่แล้ว
This pirate bears the blood of many innocents on his hands.
เมื่อมี ศัตรูเยอะเกินไป สิ่งเดียวคือที่เราทำได้คือ
His Majesty's
ช่วยตัวประกันก่อนเถอะ
honorable representative.
มันขาดหายใจตายอยู่แล้ว นี่แน่ไม่เป็นไรนะเพื่อน ที่เหลือก็จัดการพวกนี้แบบไม่สิ้นคิดอยู่ดีครับ ผมขี้เกียจทำ คิดล่วงหน้าแล้วอ่ะ ปล่อยไปตามน้ำดีกว่า นี่แหละคือโจรสลัด ข้าสอนให้พวกเจ้ารู้ว่า ถึงไม่คิดข้าก็เอาชนะพวกเจ้าได้ ถูกต้องไหม ถึงข้าจะไม่คิดแต่สิ่งเดียวที่ข้าทำได้ก็คือ ฆ่าพวกเจ้าไง เอา เข้ามาเลย ข้าจะสวนไข่เจ้าข้าบอกแล้ว มันจุกใช่ไหมล่ะ เออข้าก็รู้แบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ชิน โทษทีนะจังหวะที่เจ้าจุก ข้าฆ่าพวกเจ้าไปหมดแล้วเหลือแค่เจ้าข้า ข้าอยากรู้จริงๆว่าข้าเตะไข่เจ้าสองครั้งแล้วทำไมเจ้ามันยังอึดได้ทนขนาดนี้ ไหนดูดิวิธีนี้เจ้าจะอึดแค่ไหน แชงเขาให้ โอ้โทษทีเป็นรูหมดแล้วว่ะ ไปทำศัลยกรรมใหม่แปลงเพศมาซะ แต่ไอ้ปอมแปงนั่นออกไปซะ พวกเจ้าเป็นสมควรจะเป็นลูกผู้ชาย เกี่ยวอะไรวะ เจ้าเป็นไรนะ โชคดีที่ข้าตัดเชือกนั้นออกทันก่อนที่เจ้าจะสิ้นลมหายใจซะแล้ว เฮ้ย ข้าช่วยเจ้านะ มาตบไหล่นี้เพื่อนเล่นเหรอ นะ ยังไม่ขอบคุณอีกแค่พยักหน้าใครจะพอใจวะ อุตส่าห์เสี่ยงตาย บ้าเอ้ย
These fine Spaniards wouldn't hold their own at my table.
ช่างเถอะ ไปดื่มเหล้าคลายเครียดกันดีกว่า พรุ่งนี้เช้าออกเรือกัน
King's highway, as he went for to be married, first he was then sent away. Sailor's clothing she
Now you'll want to sail somewhere rich with plunder.
ทีนี้เจ้าก็ต้องเดินเรือไปที่ที่มีของให้ปล้นเยอะแยะละ
Have you heard of a place called the Observatory?
เจ้าเคยได้ยินที่ที่เรียกว่าหอสังเกตการณ์ไหม
Aye, it's an old legend, like El Dorado or the Fountain of Youth.
เฮ้ย มันเป็นตำนานเหมือนเอลโดราโดไม่ก็น้ำพุแห่งความเยาว์วัยนะ
What have you heard?
เจ้าได้ยินมาว่าไงเหรอ
It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind.
มันน่าจะเป็นวัดไม่ก็สุสานที่ซุกซ่อนสมบัติอะไรทำนองนั้น
That's it. See here.
นั่นแหละ ดูนี่สิ
Oh, rot. It's fairy stories you prefer to gold, is it?
เก่ากึกเลย เป็นเรื่องเล่าที่เจ้าคิดจะโกยทองได้งั้นนั่นเหรอ
It's worth more than gold, Thatch. 10,000 times above what we could pull off any Spanish ship.
ยิ่งกว่าทองอีกแท็กซ์ มันมีค่าเป็นหมื่นเท่า ของสิ่งที่เราปล้นได้มาจากเรือสเปนไม่ว่าลำไหนๆ
Robbing the king to pay his porpoise is how we earn our keep here, lad.
ปล้นกษัตริย์เพื่อเลี้ยงยาจก เป็นหนทางการทำเงินของเรานะเพื่อน
That ain't a fortune.
มันไม่ใช่ทรัพย์สมบัติแต่เป็นเรื่องเพ้อฝันต่างหาก อะไรวะ ไม่มีใครเชื่อตูเลย ที่ตูขโมยมานี่เพื่ออะไรวะ แถมกูโดนต่อยฟรีเพื่อเอาของพวกนี้มาให้มึงดูนะเนี่ย เสียเปล่าจริง วันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ เจอกัน part หน้าครับ part หน้าผมจะพาปล้น แล้วก็สร้างชื่อเสียง ว่า ข้านี่แหละจะเป็น เจ้าโจรสลัดแห่งท้องทะเลคาริบเบียน คอนเกสเกมมีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ได้นะครับ ถ้าคุณเปิด Facebook แล้วพิมพ์ Conquer Game Studio กดเข้าไปเลย เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามผมได้ที่ Conquer Game Studio ขอบคุณครับ
Conquer Game Studio.